ชาวลัคนาราศีธนูในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพระศุกร์โคจรโยกหลังกับดวงชะตานะครับได้เกณฑ์ที่ดี ดาวพระอาทิตย์ดาวพุธโคจรโยกหลังนะครับนะเป็นในภพที่ดีต่อดวงชะตานะครับดาวการเงินนะครับโคจรเดินหน้านะครับเป็นช่วงจังหวะที่ในช่วงเดือนนี้การเงินการทองคุณจะเป็นไปในทางที่ดี จะเกิดโอกาสเกิดจังหวะนะครับที่จะมีเงินเข้ากระเป๋าเพิ่มหรือไหลเวียนผ่านมือเข้ามาได้เพิ่มสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับวันนี้ผมก็มากับน้องเฮงเฮงนะครับ นะแล้วก็น้องสีสุขนะครับกดหัวใจกดถูกใจกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับนะให้กับแมวมงคลของผมขอให้ท่านมั่งมีมงคลนะครับเกิดความเฮงเฮงนะครับเกิดเรื่องอัศจรรย์นะครับต่อชีวิต นะครับชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยนะครับ ดาวประจำตัวของท่านยังโคจรพักองศานะในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย วันที่ห้าธันวาประมาณวันที่สามนะครับพฤหัสบดีถึงจะเดินหน้าในราศีมีนแบบจะเดินหน้าให้แรงให้กำลังนะครับต่อดวงชะตามากกว่านี้นะครับบางคนเนี่ยมีเรื่องอึดอัดนะที่ผ่านมานะเพราะพฤหัสโคจรพักองศาบางคนจะดี ก็ดีอยู่นะครับแต่ไม่ดีมากนะครับหรือดีมากแต่มันยังไม่ที่สุดนะถ้าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดียังไม่ให้คุณมากนะครับหลังวันที่สามธันวาในดาวพฤหัสจะเดินหน้าในราศีมีนนะนะครับบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับคนที่แบบว่ายังไม่ได้รับ สิ่งดีงามหรือเรื่องดีๆเรื่องน่ายินดีกับชีวิตนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับรอหลังสามธันวาจะดีมาก แต่เรามาดูดวงกันในช่วงนี้เนี่ยระวังผิดใจกับผู้หลักผู้ใหญ่นะนะครับ นะแล้วก็หรือผู้ใหญ่ อาจจะมองไม่ดีได้บ้างนะครับเพราะว่าดาวถอยหลังหน่อยนะครับนะแต่ว่าในดวงชะตาเนี่ย ในช่วงเดือนนี้ตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยการเงินยังโฟตัวไปในทางที่ดีนะครับการเงินคุณยังมีโอกาสที่ดีนะครับบางคนเนี่ยจะมีโอกาสที่จะทำเงินได้เพิ่มนะครับเป็นนักธุรกิจนักค้าขายเนี่ยจะทำเงินได้เพิ่ม จะเกิดโอกาสในการสร้างเงินสร้างงานสร้างกิจกรรมนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยนะครับดาวจำตัวแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับหมั่นพัฒนาตัวเองนะครับคุณจะมีโอกาสในการพัฒนาตัวเองหรือพัฒนาความถนัดอะไรบางอย่างนะครับให้มันถนัดมากขึ้นหรือสิ่งต่างๆเนี่ยนะครับมันจะเข้าที่เข้าทางได้นะครับหากคุณทำไปสร้างสรรค์ความถนัดนะครับและไปทำซ้ำๆในสิ่งต่างๆจะเกิดเรื่องราวและเรื่องที่ดีบางคนจะมีการจัดการเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะนะครับบางคนมันแปลว่าบ้านคุณเนี่ยจะพังรถคุณจะพังควรจะมีการซ่อมบ้านซ่อมรถปรับปรุงที่อยู่อาศัยหลักทรัพย์เคหสถานนะครับหรือมีเรื่องจุกจิกบ้างเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับบ้านนะครับนะก็เกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็ในดวงชะตาเนี่ย จะมีการ ดำเนินการเกี่ยวกับหลักทรัพย์ยวดยานพาหนะ นะครับอสังหาริมทรัพย์ก็เกิดขึ้นได้มีเรื่องให้เอาใจไปผูกพันกับคนในครอบครัวเป็นพิเศษ หรือว่าช่วงนี้เนี่ยคุณจะอยู่ติดบ้านติดครอบครัวนะครับหรือว่ามีเรื่องให้ต้องเอาใจไปผูกพันนะกับคนในครอบครัวหรือบุคคลในสายเลือดนะครับ มันจะแปลอย่างหนึ่งว่านะครับเป็นช่วงดวงชะตาที่ มีญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยก็เกิดขึ้นได้นะนะครับหรือผู้ใหญ่เพ่งเล็งมองไม่ดีก็ได้นะเพราะดาว ครูบาอาจารย์ดาวผู้ใหญ่เนี่ยโคจรในลักษณะที่ผิดปกตินะครับในดวงชะตาเนี่ยนะครับในด้านของการเงินนะครับต้องบอกว่าดาวสองดวงนะครับที่ให้คุณในเรื่องของการเงินนะครับยังทำให้การเกิดเงินนะครับที่มากขึ้นเข้าดวงชะตาได้นะครับนะเป็นช่วงดวงชะตาที่ยังมีโอกาสนะครับที่จะทำเงินได้เพิ่มนะมากกว่าช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าดาวพระศุกร์โคจรเป็นเกษตราธิบดีโยกหลังได้ปฐมเกณฑ์ นะครับนะไปจนถึงวันที่สิบสี่นะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะครับยังมีโอกาสที่ดีที่จะทำเงินได้เพิ่มแต่จริงๆอะตลอดอะเพราะว่าดาวการเงินยกเดินได้ตำแหน่งที่ดีแล้วนะครับนะยังมีโอกาสที่ดีที่จะรวบรวมเงินเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวนับจากนี้ไปเลยนะ นะครับ สองถึงสาม ปีเลยชาวลัคนาราศีธนู นะครับจะเกิดจังหวะที่จะได้เงินก้อนนะครับ เพราะว่าปีหน้าดาวการเงินก็จะโคจรโยกหน้านะครับยังได้มุมที่ดีอยู่ในเรือนคู่มิตรนะครับนะก็ต้องบอกว่าเงินเนี่ยยังเข้าขาดเงินยังได้เงิน นะครับแต่ดวงชะตาเนี่ยนะครับในช่วงประมาณวันที่เก้านะครับ คือหนึ่งถึงเก้าเนี่ยบางคนได้ลาภจากต่างเพศได้การสนับสนุนช่วยเหลือจากต่างเพศจากเพศตรงข้ามหรือท่านใดทำงานร่วมกับต่างเพศร่วมกับเพศตรงข้ามเกิดเรื่องที่ดีบางคนได้งานได้เงินได้ผลประโยชน์จากต่างเพศนะครับได้การสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือถ้าคุณขอความช่วยเหลือใดๆจะได้นะถ้าคุณมีแฟนเนี่ยหรือว่าถ้าคุณมีต่างเพศใกล้ตัวลองขอความปรึกษา ขอความส่งเสริมช่วยเหลือต่างๆนะครับก็จะได้แน่นอนนะครับนะหรือว่ามันจะแปลอย่างหนึ่งว่านะครับ เป็นช่วงที่เลขอายุแฟนเลขอายุคนรักเลขรถที่เขาขับพศเกิดวันเดือนปีเกิดเขาเนี่ยให้โชคในช่วงครึ่งเดือนแรก นะครับบางคนได้ลาภเป็นเอกสารนะนะครับหรือว่ามันจะแปลอย่างหนึ่งว่า ได้ลาภผลทางการงานมีช่องทำเงินพิเศษหรือ งานใดๆที่คุณเคยขับเคลื่อนเคยสร้างสรรค์นะครับไปพัฒนาเพิ่มนะครับจะเกิดสิ่งที่ดีนะครับได้ลาภผลจากงานหรือจากกิจกรรมที่ทำหรือสิ่งใดที่คุณทำก็จะเป็นลาภผลเข้ามาสู่ตัว ดาวพุธยังโคจรเล็งกับพระราหูนะครับจะวังมีการแก้ไขงานการจดการขีดการเขียนการเซ็นการพิมพ์ต่างๆผิดพลาดได้บ้างนะครับหรือระวังมีปากเสียงกับคนรักหรือเพศตรงข้ามหรือกับใครบางคนในเรื่องของงานหรือเรื่องของเงินหรือในเรื่องของปากเสียงอ่ะนะครับเกิดขึ้นได้ง่ายอยู่นะครับ หรือคนอื่นที่ไม่ใช่คนในครอบครัวก็มีโอกาสเกิดขึ้นต้องระวังปากเสียงระวังการมีปากเสียงระวังเงื่อนไขเอกสารต่างๆอยู่โดยเฉพาะหลังวันที่สิบสี่ไปด้วยเนี่ย ตั้งแต่วันที่เก้านะไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหกนะครับโดยประมาณ ช่วงนี้เนี่ยนะครับคุณทำอะไรต่างๆเนี่ยคุณอย่าไปโพสต์ทางโซเชียล นะครับนี่จะมีคนหมั่นไส้คุณหรือจะมีเรื่องไม่ดีมาสู่คุณหรือคุณทำงานใดๆนะครับคุณอย่าเสนอหน้ามากนะครับคุณจะต้องอยู่เบื้องหลังนะครับไม่เช่นนั้นจะมีเรื่องไม่ดีอ่ะจะมีคนหมั่นไส้อิจฉาหรือว่ามีมันเรื่องไม่ดีหรือมันแปลว่างานจะผิดพลาด นะครับมันจะแปลว่าคุณจะมีการซุ่มเงียบเพื่อทำกิจกรรมบางสิ่งด้วยก็ได้นะครับช่วงเก้าถึงยี่สิบ เจ็ดนะครับหรือว่างานใดๆที่คุณทำเนี่ยถ้าเป็นงานออนไลน์ในช่วงนี้จะดีมากนะครับ นะมันยังรวมไปถึงว่าจะมีใครมาขอความช่วยเหลือทางการงานหรือกิจกรรมบางอย่างกับคุณหรือมีคนมาปรึกษาเรื่องงานหรือตัวคุณต้องไปปรึกษาอะไรบางอย่าง มีกิจกรรมบางอย่างแบบลับๆนะครับหรือว่ามันแปลว่าคุณจะมีรักลับๆหรือคู่ของคุณจะมีความลับกับคุณนะครับนะหรือว่ามันจะแปลอย่างหนึ่งว่า มีเรื่องปกปิดกับเพศตรงข้ามนะครับหรือว่ามีเรื่องลับๆทางการงานนะครับหรือว่าจะรวมไปถึงว่าคุณจะมีปากเสียงกับคนรักคู่ของก็เกิดขึ้นได้หรือคู่ครองของคุณเจ็บป่วยนะครับ นะแต่ในดวงชะตานั้นระวังวุ่นวายเกี่ยวกับบุตรบริวารระวังบุตรบริวารเจ็บป่วยบางคนจะมีเด็กมาชอบนะครับนะก็เกิดขึ้นได้บางคนเกิดรักลับๆเลยทีเดียวนะครับตะวันเตะนุ่นชนนี่ของแหลมทิ่มตำสัตว์ขีดข่วน นะเกิดขึ้นกับดวงชะตานะครับแต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยนะครับจะเป็นช่วงที่ดีหลังวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับสิ่งต่างๆจะเริ่มดีท่านใดรอติดต่อเอกสารต่างๆหลังวันที่ยี่สิบเจ็ดนะแต่ว่าช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่ยี่สิบหกเนี่ยระวังเอกสารผิดพลาดเงื่อนไขสัญญางานต่างๆต้องแก้ไข นะครับ หรือว่าระวังคนผิดนัดคุณคนพูดไม่ดีใส่คุณผิดสัญญากับคุณเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะนี่เป็นขออนุญาตเขาแล้วนะนะครับท่านใดปกติผมจะปกปิดข้อมูลเป็นความลับนะท่านให้เปิดเผยได้ก็ เอามาเปิดเผยนะนะครับ ฝากบอกอาจารย์ด้วยนะครับมหัศจรรย์จริงๆสดๆตอนนี้รับเงินเสน่หาจากแม่บุญธรรมขอเงินแกมาสองปีไม่ได้มาสดๆหนึ่งล้านบาทนะครับไม่ใช่ความฝันมันคือเรื่องจริงกราบงามๆแล้วก็เขาก็โชว์เงินในบัญชีเนี่ย หนึ่งล้านบาทนะครับ อันนี้ล่าสุดนะครับ อันนี้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับตอนนี้งานรับเหมาก่อสร้างเข้าเยอะมากคิวยาวถึงสิ้นปีหกเจ็ดนะครับอันนี้เขาบูชาก่อนวันเกิดหลังวันเกิดเขางานเข้าเยอะมากนะครับนะไปถึงสิ้นปีหกเจ็ดเลยรับเหมาก่อสร้างนะครับได้งานใหญ่นะงานเยอะนะอันนี้ล่าสุดนะครับ อันนี้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับตอนนี้งานรับเหมาก่อสร้างเข้าเยอะมากคิวยาวถึงสิ้นปีหกเจ็ดนะครับอันนี้เขาบูชาก่อนวันเกิดหลังวันเกิดเขางานเข้าเยอะมากนะครับนะไปถึงสิ้นปีหกเจ็ดเลยรับเหมาก่อสร้างนะครับได้งานใหญ่นะงานเยอะนะเดี๋ยวก็ได้บ้านหลังโตภายในสามเดือนเงินเข้าหลายล้านนะนะครับผมบอกขอรีวิวตั้งแต่บูชายันนวคุณเก้าชีวิตดีขึ้นแบบสุดมากเงินเข้าหลักล้านวันที่เจ็ดสิงหาที่ผ่านมาทำสัญญาซื้อบ้านด้วยเงินสด ห้าจุดห้า ล้านนะ ขอบพระคุณอาจารย์มากๆแล้วก็โชว์บ้านเนี่ยนะครับ ผีคนเรามันเหมือนธรรมชาตินะครับเหมือนกับพระอาทิตย์ขึ้นนะครับพระอาทิตย์ตกนะครับดวงชะตาของมนุษย์ความเป็นไปต่างๆก็มีช่วงดีช่วงร้ายเช่นกันนะครับในโบราณเนี่ยท่านก็เลยมีการนำดวงชะตาเนี่ยนำวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากเนี่ยนะครับมาหาฤกษ์ที่ดีเป็นฤกษ์ที่เป็นมงคล มาสร้างเครื่องรางนะครับหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่ายันนะครับยันที่ท่านเห็นด้านหลังของผมนี่คือการเป็นการรวบรวมอักขระยันโบราณเป็นยันสายพุทธคุณสุดขลังนะครับนะที่ มีประสบการณ์นะครับ มีประวัตินะมีตำนานในการใช้มาค่อนข้างเยอะนะครับนะยันนี้เป็นยันที่เกี่ยวโยงกับศาสนาทั้งหมด นะครับ ไม่ว่าจะเป็น พ่อค้านักรบนะครับผู้นำในอดีตนะครับพระเกจิอาจารย์ท่านก็เอาดวงชะตาท่านมาเขียนยันนะครับเพื่ออุ้มชูดวงท่านใช้พุทธศาสตร์ในการปรับดวงชะตา นะครับ ฉะนั้นแล้ว เสริมดวงทุกด้านนะครับในยันตรงนี้ยันนวคุณเก้ามหายันตรงนี้นะครับ นะไม่เหมือนยันทั่วไปไม่ใช่งานปริ้นนะครับยันนี้เนี่ยมีประสบการณ์บอกกล่าวพบความอัศจรรย์ค่อนข้างเยอะนะครับระยะเวลาเนี่ยผมจะบอกว่ามันจะไม่ได้เท่ากันนะนะครับ นะบางคนเนี่ยวันเดียว สองวันหนึ่งเดือนนะครับก็มีสองเดือนสามเดือนก็มี ครับ บางคนเนี่ย วันเดียวนะก็มีนะครับ ฝากบอกอาจารย์ด้วยนะคะมหัศจรรย์จริงๆสดๆตอนนี้รับเงินสดเสน่หาจากแม่บุญธรรมขอเงินแกมาตั้งสองปีนะเนี่ยเขาบอกเนี่ยไม่ได้เขาไม่เคยให้เลยพอทำยันเสร็จเนี่ยมาสดๆหนึ่งล้านบาทไม่ใช่ความฝันมันคือเรื่องจริง นะครับกราบงามๆ ขอบพระคุณอาจารย์ ก็คือหลังจากทำยันเสร็จเพียงแค่หนึ่งวันนะครับนะเงินหนึ่งล้านเข้านะครับ อันนี้คืออย่างที่บอกว่าระยะเวลาแต่ละคนมันแตกต่างกันบางคนเป็นปีนะครับ นะก็มีนะนะบางคนก็สามเดือนสี่เดือนนะครับบางคนคาดหวังมากเป็นมันจะเกิดช้าหน่อยนะถ้าคุณไปคาดหวังมากนะครับ บางคนก็ได้รับยันปั๊บก็ถูกหวยเลยนะครับเหลือเชื่อนะครับก็มีเนี่ยก็ได้บ้านหลังโตภายในสามเดือนเงินเข้าหลายล้านนะนะครับผมบอกขอรีวิวตั้งแต่บูชายันนวคุณเก้าชีวิตดีขึ้นแบบสุดมากเงินเข้าหลักล้านวันที่เจ็ดสิงหาที่ผ่านมาทำสัญญาซื้อบ้านด้วยเงินสด ห้าจุดห้า ล้านนะ ขอบพระคุณอาจารย์มากๆแล้วก็โชว์บ้านเนี่ยนะครับ นะ รีวิวต่างๆเนี่ยก็มีเยอะนะอันนี้เอาเป็นเพียงส่วนหนึ่งเอามาให้ดูท่านใดอยากได้ยันที่เป็นเครื่องรางติดตัวใช้ได้ตลอดชีวิตจนตายนะครับ อีกอย่างหนึ่งยันเนี้ยผมเขียนดวงชะตาของผมก่อนด้วยนะครับผมเลยอยากเอามาแบ่งปันนะครับมันใช้เวลาเขียนค่อนข้างเยอะเลยนะนะครับเพราะต้องเขียนให้ทันฤกษ์ไม่ใช่ของสวยงามนะนะครับเขียนให้ทันฤกษ์ที่ดีต่อดวงชะตาท่านนะครับแล้วก็เป็นการเอาดวงชะตาวันเดือนปีเกิดของท่านนะครับมาสมผุดดวงชะตาขึ้นมาใหม่นะครับทำให้ได้ สิ่งที่เป็นมงคลนำไปบูชาเป็นเครื่องรางเฉพาะบุคคลไม่เหมือนการสร้างเครื่องรางแต่โบราณเขาจะใช้ฤกษ์โดยรวมไงไม่ใช่ฤกษ์เฉพาะบุคคลนะครับแต่อันนี้คุณจะได้ฤกษ์เฉพาะบุคคลที่ดีต่อดวงชะตาสวดบูชาให้ใจสบายๆสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนเพราะผมลองกับผมมาแล้ว หนึ่งถึงสอง ปีแล้วก็เขียนให้มานับเฉียดพันดวงชะตาก็มีคนบอกกล่าวเข้ามาเยอะมาก